มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาว
สวัสดีครับบรรดาญาติทุกคน แล้วผมลุงเหมียนเตียนดองเล่ากลับมาเล่าขำขันนิทานในวงเล่าให้บรรดาญาติได้ฟังกันเหมือนเก่าแล้วก็เหมือนเดิมมาแล้ว ฟังขำขันนิทานในวงเล่ากันสักหน่อยฟังทั้งเรื่องนะ ขำขันนิทานในวงเล่าเรื่องนี้ ก็มีชื่อเรื่องว่าตามแบบพ่อ ตามแบบพ่อ ก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งนะ ไอ้เมียตายไปตั้งนานละไอ้ตาพ่อเขาถือว่าตกพุ่มไม้หรือว่าเป็นพ่อห่างว่ากันอย่างนั้น วันนี้เขาก็กลับจากทำนามานะครับกลับจากทำนามาก็เลยไปตลาด ไปซื้อกับข้าวกันมานะแม่ไปลอดสุกี้ยากี้มาอย่างดีเลย เอาหม้อไฟฟ้ามาตั้งโอ้โหซื้อกันมา แล้วก็มานั่งกินสองคนพ่อลูก นะ มานั่งกินสองคนพ่อรวยแต่พ่อก็โจปับปับปับเข้าไปเลยทีเดียวเชียวไม่ต้องห่วงไอ้ลูกก็แหมซอยอย่างน่าดูทีเดียวเชียวกินอย่างอร่อยอร่อยเพราะนานๆทีปีจะมีสักครั้งหนึ่งที่อิตาพ่อเกิดขยัน ไม่รู้อีท่าไรอิตาพ่อก็ กินถ้าจนเรียกว่าอิ่มแปร่ทีเดียวเชียวนะไอ้ส่วนไอ้ลูกอะเจ้นะ ไอ้ลูกอะเจ้ก็ยังไม่อิ่มก็กินอยู่นั่นน่ะนะกินอยู่นั่นน่ะกินได้สักพักเดียวเท่านั้นน่ะ ลูกก็บอก ก็ต้องพูดกับพ่อขึ้นว่า
พ่อพ่อ ผมเห็นท่าจะไม่ไหวแล้วนะพ่อ แต่โถนั่งก็ไม่สะดวก จะเอียงเอียงก็ไม่ได้ มันจะออกปากแล้วล่ะพ่อ
ส่วนอิตาพ่อ ก็เป็นอาการเช่นเดียวกันนะครับ อิตาพ่อก็พูดกับลูกไปว่า พ่อก็จะไม่ไหวเหมือนกัน โอ้ยมันจะออกจมูกจะปากแล้วเว้ยนานๆได้กินทีโอ้โหยังเหลืออีกแยะเลยเอ้ย เอ็งไปเอาน้ำให้พ่อสักขันที่วันนี้จะได้กินกันต่ออ่ะไปเอ็งไปเอาน้ำให้พ่อสักขันหนึ่ง ฝ่ายเจ้าลูกชายก็ มันก็พูดกับพ่อขึ้นว่า
โธ่พ่อ ผมมันลุกไม่ขึ้นแล้ว โธ่ เอียงก็ไม่ค่อยได้ นั่งตรงๆก็จะออกปาก โอ้สุกี้มันอร่อยอะพ่อนะผมลุกไม่ไหวอะพ่อ
ฝ่ายตาพ่อเดือดดาลเดทอเรื่องอะไรเนี่ยจะทอทำไมเป็นตะอย่างเงี้ยอยากจะกินน้ำให้ลูกไปตักน้ำมาพลันตาพ่อก็พูดกับลูกไปว่า โถ่เอ้ยไอ้โง่กินไม่รู้จักบรรยะบรรยัง กินพออิ่มก็พอแล้วเดี๋ยวกลับมากินใหม่ก็ได้สอนไม่รู้จักหลาบจักจำ โถ่เอ้ยนี่ถ้ากูลุกไหวนะมันจะ เตะมึงสักป้าบหนึ่ง
พ่อก็เป็นเหมือนกันเหรอ
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
ยาแก้ไออาปาเช่
มาฟังขำขันในฐานในวงเล่าเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าใครจะความรู้ดีกว่ากัน ใครจะความรู้ดีกว่ากัน นะ ไอ้บิ๊กกับไอ้บอสมันนั่งคุยกันครับ คุยกันไปก็คุยกันมาคุยกันมาก็คุยกันไปนะครับพร้อมกับจิบยาดองเหล้าตา9 เหรียญไปเพื่อกำลีกำลังของมันนะไอ้แก่ปวดหลังบรรเทาอาการปวดหลังเมื่อยเอวหลังจากเสร็จจากทำนามาแล้ว คุยกันถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องของชาวบ้านชาวช่องเขาก็คุยกันเรื่อยเปื่อยไปตามภาษาแล้วครับเป็นการเสวนากัน ความตอนหนึ่งครับไอ้บิ๊กก็ได้คุยกับไอ้บอสขึ้นว่า
เฮ้ย ไอ้บอส ข้าวมีความรู้สึกว่านะ ไก่ขาวกับไก่ดำเนี่ยใครมันจะเก่งกว่ากันวะ แน่ พอจะรู้ว่าเปล่า
ฝ่ายบอสได้ฟังเช่นฟังไอ้บิ๊กพูดเช่นนั้นก็ชักตึงๆเข้าไปละ <laughs> พระในบอสก็พูดใจบิ๊กขึ้นไปว่า
มันก็ต้องไก่ดำสิวะ โธ่ ลูกมันโคตรดกเลยจะบอกให้ต้องเป็นไก่ดำแล้วไก่ดำนี่นะจะบอกให้ตวงเป็นหลายตังค์นะจะบอกให้
ฝ่ายบิ๊กได้ฟังเช่นนั้น มันก็พูดขึ้นว่า
โธ่เอ้ย แต่ข้าว่า ลูกมันดกก็จริงนะ แต่จะมันไม่เก่งหรอกเว้ย นะ ไอ้ไก่ขาวเนี่ยมันเก่ง มันเก่งกว่าไก่ดำเยอะเลยจะบอกให้
ฝ่ายบิ๊กพูดไปเช่นนั้น พลันไอ้บอสก็ชักเอาละเตคนเราขัดหม้อขัดไหมันก็พองามนะ มาขัดคอคนเนี่ยมันเป็นตั้งไงวันเนี่ยนะพลันไอ้บอสก็พูดไปว่า
มันจะเก่งยังไงวะไอ้ไก่ขาวเนี่ยฮะ ไก่ขาวมันจะเก่งยังไงมันจะสู้ไก่ดำได้ยังไงวะไก่ดำราคาก็แพงนะ มันจะมาแข่งขวาได้ยังไงแค่ราคาก็กินขาดแล้ววะมันโธ่มันจะมาสู้ไก่ดำโธ่ได้แต่ยังไงนะวะ
ฝ่ายบิ๊กเมื่อฟังไอ้บอสพูดเช่นนั้น มันก็เลยมีคำตอบสั้นๆว่า
โถ่ โง่ไปได้ <laughs> แน่ไม่แน่ก็ ไก่ดำเนี่ยนะ มันออกไข่มามันยังเป็นสีขาวแล้วมึงจะว่าไก่ขาวไม่แน่ได้แต่ยังไงวะ
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ผดผื่นคันจำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ครับฟังขำขันในฐานะวงเล่ากันต่อไปรายการนี้ไม่มีเหงาแล้วก็พูดก็คุยกันไปเล่าขำขันให้ฟังกันไปทีมงานกันมามั่งไม่มามั่งเสนอในเรื่อง เย็นไหม เย็นไหมเย็นไหมเย็นเนี่ยจะไปเรื่อ มาบักบุญเติมบักบุญเติมนะไอ้เติมก็ได้บักบุญเติม ก็ได้กลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดนครปฐมเลยไปหน่อยมันอยู่แถวแถวมาลายมาไปลงกองไหนก็ไม่รู้ ไอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเรื่องว่าเย็นไหมเนี่ยนะ เรื่องว่าเย็นไหมเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตรงองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะ ในขณะที่รถโดยสารไปจอดอยู่นะครับไอเด็กขายข้าวขายของเอาวิ่งขึ้นไปขายกันเยอะแยะเทเดียวเชียว พระในเด็กขายของอีกคนหนึ่งมันก็วิ่งขึ้นไปสะกิดนายบุญเติมถามนายบุญเติมว่า
เพ่เย็นไหมเพ่เย็นป่ะเพ่เย็นไหมเย็นนะป่ะเพ่
นายบุญเติมกำลังทะเลาะกับเมียไปจ้ะ กำลังทะเลาะกับเมียไปนะพลันไอเด็กขายกาแฟนั่นแหละขายน้ำแข็งนะก็เลยถามนายบุญเติมอีกอะตะกี้ถามอยู่นั่นไหนผัวเมียทะเลาะกันไม่ผ่าขายของไม่ดูเรื่องอะนะ ไอเด็กขายของก็ถามนายบุญเติมขึ้นมา
เพ่เย็นมา เพ่ หน่อยดิเพ่เย็นมาเย็นมาพี่หญิงอ่ะป่ะพี่ชายป่ะเพ่เย็นมา
นายบุญเติม เมื่อได้ฟังเด็กมากระเซ้ากระเซเช่นนั้นก็ลุกขึ้นจับคอเสื้อเด็กพร้อมก็พูดไปว่า กูจะไปรู้มึงเหรอเย็นหรือไม่เย็นมาถามกูได้
ไม่ใช่พี่ผมขายกาแฟเย็น
ท่านผู้ฟังครับวันนี้เวลาหมดแล้วตาลุงเหมียนกับทีมงานต้องกราบลาพระเดชพระคุณท่านไปที่ชอบที่ชอบ ที่ไหนไม่ชอบไม่ไปแขกทีมงานของเราเก็บข้าวเก็บของให้ดีฝากไว้ด้วยนะยาดองเหล้าตรา9เหรียญสวัสดีครับ
มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปรางกอดน้องนางทางว่า ปิดกล้ามใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโตแบบมาริกัน มีเงินใช้มีเงินใช้เป็นตันทางข้าวของสารพันคงสุขสันใจเรา มีเงินทองฝากไว้ออมสินมียากินไว้กันแก่เฒ่า มีคอปเตอร์ไว้เหาะเฉพาะเราไว้เหาะค่ำเช้าเวลารถแน่นถนน มีลูกหลานเอาไว้ชมเชยมีลูกเขยสะใภ้หลายคน มีเหล้ากินมีที่ดินมากล้นแบ่งให้เจ้าทุกคนคงสุขล้นใจเออ